เอาละครับผม สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับเกม Outlast นะครับ ตอนนี้นะครับ 4 ทุ่ม 51 นาที กับบรรยากาศที่ฟ้าครึ้ม เสียงดังคลื่นคลื่นอยู่ข้างนอกนะครับ พร้อมกับสายลมพัดโบก เป็นบรรยากาศที่เหมาะกับการเล่นเกมแนวนี้มากจริงๆเลยนะครับ โอ้โห สุดยอดจริง เอาละครับผม ยังมีคนมาดูคลิปแล้วก็บอกว่าเสียงตัวละครนั้นหอบได้หื่นมาก ก็อยากจะย้ำว่ามันเป็นเสียงตัวละครนะครับ ไม่ใช่เสียงของผมจริง เดี๋ยวคนจะหาว่าเข้าใจผิดเอาละครับ มาต่อจาก part ที่แล้วดีกว่าครับ part ที่แล้วนะครับ เราหนีกันแบบชนละมุนนะครับ หนีกันวิ่งแบบ10กว่ารอบเลยนะครับ แล้วก็มาโดนฉีดยานอนหลับ แล้วตื่นมาอีกทีก็อยู่ในห้องนี้แล้วครับ สังหรณ์ใจนะครับว่ามันจะมาจะเอ๋เราแบบทาร่านเปิดประตูมาเจอเลยนี่ช็อกซีนีม่าอยู่เหมือนกันนะครับเมื่อกี้บอกให้เช็คอะไรสักอย่าง โอ้คนนี้ซ่อนใต้เตียงได้ด้วยครับ สุดยอด <coughs> แล้วออกไงอ่ะ โอเค โอเค เรามาดูกันดีกว่าว่าเมื่อกี้บอกให้ไปที่โน้ตนะครับไม่ได้ช่วยอะไรให้เราก็จำได้ว่า objective เราก็ต้องออกไป เดี๋ยวนึง โอ้โห นั่น โอ้โห โอ้โห กูเจอเลย อะไร อะไร แมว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 โอ้โห ซ่อนแล้วครับ อะไร เมื่อกี้อะไร โอ้มันจะทำร้ายเราปะวะ
Sleep no more. Space. Back! Get back!
นอนไม่พอ Leave me alone ปล่อยฉันไป โอ้
No, you can't look at me.
โห เราปิดไปก่อนดีกว่าครับ ตกใจครับ ห้องนี้ล็อกนะครับ แล้วก็ โอ้ รู้สึกเหมือนจะมีคนมาเปิดประตูให้เราออกไป โอ้ยเฮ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 ้ย โยวัสซาบไม่ได้แดกกูหรอกมึง มาไงเพื่อนไม่ได้แดกกูหรอก
They're in my blood and they want to get out.
โอ้โห เลือดท่วมเลย ใจเย็นนะใจเย็น
Who's this?
Maybe Father Martin's man.
Maybe.
He looks nervous.
ใช่ใช่ใช่กูตกใจนะ
I would like to kill him.
เฮ้ย
As would I.
The preacher asked us not to.
It would be impolite.
Not here.
No more space.
เลิกยุ่งกับกูเลยนะครับ ห้องนี้ล็อกอีก สรุปแล้วคือเราก็ต้องไปตามทาง ข้างล่างแล้วขึ้นบันไดมา ใหม่
They are yours.
They're in my blood and they want to get out.
ไม่ต้องเลยนะมึงพวกมึงคิดจะฆ่ากูเนี่ย โยสวัสซับ
You look like you've seen a ghost.
ใช่ใช่ใช่ ห้องนี้มีของไหมไม่มี มีคนไหม ห้องนี้ล็อกนะครับ
Back, no more sleep.
โอ้ล้างหน้าต่อไปเพื่อนอย่ามายุ่งกับกู ห้องนี้ครับ ไม่มีของเหมือนกันครับ เราเดินอ้อมดีกว่าครับ เราไม่อยากถูกรบกวน <laughs> เขาก็ไม่อยากถูกเรารบกวนเหมือนกัน
No more
ห้องนี้ล็อกอีกแล้ว
alone. Leave me alone.
โอเคโอเคอยากอโลนเหรอจัดการเลย เอาวะ อุ้ยจุ๊บ อื้อหือ ไปไงต่อครับเนี่ย โอ้
They're in my blood and they want to get out.
โอ้โห โอ้ไอพวกนี้ยังยืนจังก้าอยู่ตรงนี้เลย ไปไงต่อวะ คือตรงนี้แม่งไม่มีบันไดให้กูขึ้น
Too many voices. They pulling me back. No more sleep.
หรือกูต้องไปคุยกับไอ้สองเวนแน่เลย คงไม่ฆ่ากูหรอกนะ เซ็งครับ
Space. Alone. Leave me alone. They're in my blood and they want to get out.
แป๊บนึงนะครับช่วงนี้เรากำลังหาทางไปอยู่ น่ากลัวมาก
Be back no more sleep.
เอาละครับ ตอนนี้ฝนเริ่มตกแล้วครับ สุดๆกันไปเลยทีเดียวเชียว เอาอีกแล้วไอ้รถเข็น ห้องนี้เปิดได้ครับ
Sleep no more. Space. Alone. Leave me alone.
ไม่มี ไม่มีอะไร เอาละ
They're in my blood and they want to get out.
มีคนอยู่ตรงนี้
You.
คือเราก็ต้องเปิดทุกห้องเลยใช่ไหม โอเค เจอบางอย่างแล้วครับ อ๋อ อู้ โอ้ ดีมันโดนมัดอยู่
Damn it! What the fuck is the matter with you? You weren't invited to this, you goddamn sicko!
โอ้ มันทะเลาะกันใหญ่แล้วครับ เราอย่าไปยุ่งกับมันเลย
Oh, hey, you're sick. Oh,
โอ้ โอเค ล็อกนะครับ โอ้โห มันก็นั่งครับ ตอนนี้เรามาอยู่ อ๋อ เราอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ
They pulled me back, no more sleep.
โอเค มาหาทางไปกันต่อ ทางนี้ไปไม่ได้ โอ้ ประตูก็เปิดไม่ได้เองครับ ศพขวาง ไม่อยาก ตอนนี้อึมครึมมากครับ ทั้งในเกมและนอกเกม
My blood and they want to get out.
คือไอ้เครื่องหมายเตือนนี่คือ ว่าคงไม่มีอะไรหรอกครับทางนั้น <laughs> โผล่มาให้เราตกใจเล่น เราคงต้องไปทางนี้สินะครับ โอเค ไปแล้วครับ ค่อยๆกระดึบ กระดึบไป ทีละน้อย ทีละจ้อย กระติ๊บกระตึง โอเค เรามาถึงอีกฟากหนึ่งแล้วนะครับ โอ้โห
I didn't wait until I finished. Oh, but I saved some for you. Just wait.
โอเค Gosh annoy provide a way follow the blood ให้เราตามเลือดไปนะครับ อ้าวเฮ้ย อ๋อฆ่าเชื้อนะครับนึกว่า ลมแก๊สกูพี่ ตอนนี้อยากได้แบตเตอรี่มากเลยครับเนี่ย นี่มาตรงนี้ โอ้ยเห็นครับ เห็นบางอย่างอยู่ตรงนี้ แบตเตอรี่ เราไปกันต่อเลยดีกว่าครับ บรรยากาศมันอึมครึมจริงๆ โอ้ ขึ้นแล้วครับ Follow the blood โอเค Down the drain Follow the blood แล้วบัตรไปทางไหนต่อ โอเค เราได้ บทความมาอีกหนึ่งบทความแล้วเราไปดูดีกว่า <coughs> Pension Father Martin ด็อกเตอร์ อ่านไม่ออก <laughs> เป็นภาษาน่าจะเป็นชื่อของคนเยอรมันนะฮะ Give me the info to contact regarding the cancellation of art program ไม่มีคนแปลไม่ออกจริงครับช่างมันครับเราไปต่อครับ เอาละครับ ห้องนี้ก็ตามค่ะโดนปิดไว้นะครับ เราก็เติมแบตเตอรี่ ไม่พ้นให้เราต้องโดดลงไปทีนะครับอึ๊บจึ๊บ โอเค ตรงนี้เป็นห้อง Closing the door behind you will slow your personal มีอะไรอยู่ เพราะว่า
They weren't experiments. They were rituals.
เราปิดประตูให้หมดก่อนดีกว่านะครับผม เพื่อความมั่นคงทางสวัสดิภาพและ <laughs> ร่างกาย ไม่มีอะไรนะครับ เราจะไปทางนี้ก่อนนะครับ
Just shut up! Let me think for a minute! Quiet! Quiet!
เกิดอะไรขึ้นครับ โอ้โห ฆาตกรรมสดเลยครับ สดสดร้อนร้อนๆนะครับกูซ่อนในตู้แล้ว ก็ไม่รู้ว่าซ่อนทำไมแม่งก็คงเห็นแล้วนะ สวัสดีเพื่อน เรามาอย่างสันติใช่ปะ ใช่ปะ
I'd like you to stay quiet.
โอเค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 กูจะเงียบกูจะไม่พูดถึงมึงเลย เอ้ยเอ้ยปิดประตูแล้วกูวิ่งแล้วครับเฮ้ยวิ่งทางไหนวิ่งทางนี้ ตัวบ้าอะไรเนี่ยมึงช่วยกูด้วย กูซ่อนตัว โอ้โหนี่กูยังหนีมึงไม่พ้นอีกเหรอเนี่ย โอเค ยอส ไอ้บ้านะโอ้ฟักอยู่ ไม่ไปโอ้โหมันเห็น มันเห็นโอ้ ปล่อยกู กูวิ่งแล้วครับ กูวิ่งแล้วกูวิ่งแล้วกูวิ่งก็ได้กูวิ่งก็ได้ โอ้โอ้หน้าแดงครับหน้าแดงเลยหน้าแดงเลย มันอยู่ไหนครับมันมาอย่างไหนวะโอ้โหกูซ่อนตัวกูซ่อนตัวอย่างมิดชิด มึงเห็นกูแล้วใช่ไหมกูก็วิ่งเลยครับ กูโดดทำไมเนี่ยโอ้โอ้ อย่าตีกูอย่าตีกูอย่าตีกูกูวิ่งแล้ว ดิฟ เฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง วิ่ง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 ทางไหนวะทางไหนทางไหนวิ่ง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  โอ้ ดิฟครับดิฟหมอก ดิฟฟอก โอ้มึงเห็นกูอีกแล้วอ่ะเนี่ยมึงต้องการอะไรจากกู อ้า อื้อหือตีกูจังเลย กูไปฆ่าพี่มึงเหรอครับ เลิกวิ่งไล่กูได้แล้ว โอ้กูวิ่งไล่มึงมากี่รอบแล้วเนี่ย ชิบหายแล้ว โอ้โหเจอกูจังเลยเจอกูตลอด มึงเป็นโอ้โห เล่นเกมวิ่งไล่จับอีกแล้วอันเนี้ย ทำไงวะ กูยังไม่อยากตายเนี่ย เอาไป อันนี้ล็อกอีก โอ้โหแน่จริงมึงอย่าเอาไม้ฟาดกูดิ โอ้ วิ่งกันจนเขินหน้าแดงกันหมดแล้วครับเนี่ย เฮ้ยห้องนี้ห้องนี้ โอ้ ช่วยอะไรกูไม่ได้เลยสักอย่าง ไม่แบ็คกูไม่อยู่กับมึงนะเนี่ยไปแล้ว โอ้โหดิฟอู้ โอ้ แม่งเอ้ย มีอะไรจับกับแม่งมาเป็นนาที กูโดนแม่งตบตายอีกแล้ว ไอ้บ้านี่มันเป็นใคร มึงอีกแล้วเหรอ มึงกับกูนี่ คือมีกับกูนี่มีบัญชีแค้นกันมาแบบข้ามศตวรรษ ข้ามคลิปกันเลยทีเดียวเชียวนะคลิปที่แล้วมึงก็ล่อกูไปทีนึงแล้วนะ โอ้ยขึ้นเลยเนี่ย Closing the door behind you to slow your pursuer.
They weren't experiments. They were rituals. A conjuring.
อ๋อห้องข้างๆครับ ห้องข้างนี่มีคนอยู่ด้วยเนี่ย เราปิดเราก็ปิด ตรงนี้เราจะไม่ปิดนะครับ เราจะเก็บไว้หนีไอ้บ้านั่นต่อ ว่ายังไงก็ต้องเจอแม่งอยู่ดีนี่แหละแม่งตามมันจองล้างจองผลาญ
Let me think for a minute. Quiet. Quiet.
มันเป็นฉากฆาตกรรมอีกแล้ว ซึ่งกูจะไม่ยุ่งกับมึง กูจะไม่เข้าห้องนั้น แล้วนะครับ โอเคกูไม่ทำอะไรหรอก แบตเตอรี่ครับ ล็อกอีกนะ กูแล้วกูเงียบหรอกกูกำลังเจอปัญหาใหญ่อยู่ตอนนี้ เราจำเป็นต้องเข้าไปห้องนี้จริงๆเหรอครับ โอ้โห เจอ เลย
You're one of those Murkoff sons of bitches, aren't you? I want to show you something!
กูวิ่งแล้ว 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 กูวิ่งอย่างไวเลยครับ กูวิ่งเร็วนะครับ กูเจ้าลมกดนะ โอเค ซ่อนครับ ซ่อนครับ มันยังไม่เห็นเราครับ มันยังไม่เห็นเรา มันยังไม่เห็นเราครับ มันเปิดประตูมาแล้ว ไม่ เราจะหาแก กูจะหามึง ไอ้ little bitch ไอ้กะลีตัวน้อย กูเป็นผู้ชายนะ ไอ้สัส มึงด่ากูเป็นกะหรี่นี่กูขึ้นเลยเนี่ย อย่า มึงอะไปเลย ไปไกลยิ่งดี โอเคครับ เราจะกะเวลาว่ามันจะเดินแล้วข้ามรั้วไป โอเค โอเค มันคงเดินไปไกลแล้ว เราก็จะ ก้าวต่อไป ห้องนี้ไม่มีอะไรนี่ครับ เปล่า อยู่ไหม ไม่อยู่แล้วครับ เราต้องเข้าไปประตูนี้นะครับ ซึ่งเราต้องไปเปิดจากห้อง Security ที่เอเวนนั่นอยู่ มึงไปไหนแล้ววะ หวังว่ามันจะไม่อยู่ห้อง Security อีก ไม่งั้นมันจะเป็นปัญหาสำหรับผมมาก ไปแล้วนะครับ โอ้ยยอดเยี่ยมครับ กลัวขี้หดตด <laughs> โดนแม่งไล่ฟ้า Follow the blood โอเค เราจะไป Follow the blood กันต่อครับ ตามรอยเลือดต่อไป โอ้โอ้ไม่ใช่มัน ไม่ใช่มัน โอ้โห ไม่ไม่ไม่ตามกูมาปะเนี่ย โอ้เดินตามมาครับ ดีครับ มันไม่วิ่งตาม จังหวะนั้นเราก็วิ่ง <laughs> วิ่งหนีครับ เรา4 คูณ 100ครับ ไปต่อแล้วครับ ไอ้เวนเนอร์ นึกว่า ตกใจมึงเลยเนี่ย
That we did. I'd say we were more than fair. Paragons of peace. Joe.
ไม่มีอะไรนะ ห้องนี้
Desire. But now, Now we indulge. Yes. Mine.
โอ้โหมันยืนกันอย่างนั้น ตอนนี้เราอะเห็นได้ชัดว่าเรากำลังห้อยโหนอยู่นะครับ เป็นนินจา ไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆครับ เราจะไม่เจออะไรเมื่อขึ้นไปใช่ไหม เรามาห้องนี้ครับ ซึ่งน่าจะปลอดภัย ก็ว่าห้องนี้น่าจะมี แบตเตอรี่ ตามคาดครับ <laughs> โอ้โห สุดยอด สุดยอดจริงๆ โอเค ไม่น่าจะมีอะไรนะครับ เราจะไปกันต่อ เราจะตามรอยเลือดนี้ไปนะครับ ตามรอยเลือดไปครับ โอเค เราอย่าสงสัยเยอะครับ I need a key card เอาละ กูว่าคีย์การ์ดอยู่ในนี้แหละ ต้องมาหาจากศพใช่ไหม เอ้ย มึงมีคีย์การ์ดปะ ไม่มี โอ้ case file อ่ะ ใครมีน้ำใจก็ อยากแปลก็ ส่งมาได้นะครับ เราเอาวิดีโอผมไปตัดต่อใส่ซับไตเติลก็ได้นะครับ ไม่ว่ากัน เราต้องการคีย์การ์ด ซึ่ง ไม่รู้ว่าคีย์การ์ดอยู่ตรงไหน เดาว่าน่าจะอยู่ในศพของพนักงานสักคนหนึ่ง ตรงนั้นมันมีศพอยู่คนหนึ่ง เราจะไปดูว่ามันมีคีย์การ์ดไหม ไม่มีครับ ไม่มีอะไรเลย พูดง่ายๆคือเราก็ต้องเดินเข้าไปในทางอันมืดมิดตรงนี้แน่นอนครับ โอ้ ไอ้อ้วนมึงดึงคอคนสดๆออกมาเลยเนี่ยนะ ไอ้ เอ้ย เจอแล้วครับ เจอแล้ว กูได้คีย์การ์ดแล้วกูวิ่งแล้วครับ เดี๋ยวไอ้อ้วนวิ่งขึ้นมาแล้วรู้เรื่องเลยครับ แม่งวิ่งต่อยหนักอยู่ด้วย ไปกันต่อครับ โอ้ย ให้เราออกจาก shower นี่คืออะไร ไม่มีอันนึงไม่มีเวลาจะมาเปิด dictionary ถ้าเราออกจากหน้าต่างอะ
My God, he vanished.
โอ้โห
Then
อะไรอะไรโอ้โห
attention. If they swear or stupid. Wait.
ฝน
Just a moment.
เรามาสุดทางแล้วนะครับ อ้าว ก็ไม่มีอะไรนี่หว่า อือหือ ไปไงต่อวะ เราว่าห้องนี้มีบางอย่างเราปิดก่อน <laughs> แล้วเราไปสำรวจตรงนี้กันดีกว่าครับ เป็นห้อง เพื่อความชัวร์เราปิดมันก่อน <laughs> มันก่อนดีกว่า แล้วเราก็ไปสำรวจห้อง security กัน โอ้โห แม่งร้องมาถึงนี่เลย ไปกันต่อครับ อ๋อ นี่ไง เรียบร้อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ อะไรวะ อะไรเตือน เตือนทำไม เตือนทำไม โอ้โห ขึ้นก่อนเลย ทำไมครับ มีอะไร ไม่รู้ครับ ไม่รู้ว่ามีแต่อะไรแต่เราเพื่อความชัวร์และแน่นอนทางสวัสดิภาพร่างกายครับเราเพ่น จะ ลงมาทำไมวะ โอ้โห นี่ครับ นี่ครับ โอ้ ไฟไหม้ โอ้ โอ้โห ล่วงครับ ล่วง โอ้โห โอ้โห อะไรเนี่ย โอ้โห ลงมากองศพ โอ้โห ศพ โอ้โห ศพ โอ้โห อันนึงครับ โอ้ เรามาหลบอยู่ในห้องนี้ก่อนดีกว่า ไม่ได้ครับ เอาละครับ เราก็ขอ save ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม พบกันใหม่ part หน้าครับ วันนี้ราตรีสวัสดิ์ครับผม